สบายดีทุกคนสบายดีตอนบ่ายๆตอนบ่ายมื้อนี้กาสาวนิ้มสิไปหาแนวอยู่แนวกินทุกคนเลยมื้อนี้นะว่าจะไปเอา ดอกผักมันต้นนะอยู่หน้าบ่เพชรพุ่นละทุกคน แต่วิฮูว่ามันสิมีหรือบ่เนาะไปเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำเดียวทุกคนเลย ไปมื้อนี้กะ ว่าจะมาโซดหลานอยู่แต่บ้านใหญ่พุ่นละทุกคนจักเราสิไปนำหรือบ่ถ้าหลานมีไปนำกะได้ไปผู้เดียว ตอนนี้ก็มาฮอดหน้าบ่เพชรแล้วทุกคน หลังจากที่มาฮอดแล้วกะจอดรถปะไว้เถงนั่นบ่เพชรฮะนะเดี๋ยวสนิมสิเฮาไปเอามัน ดอกมันต้นอยู่แต่ในสวนมันพุ่นละ หลานกับปะเฮออยู่เถงหันเพราะว่ามันแดดฮ้อนเนาะ ป้อทุกคนเลย สะโอนมะขามเบิ่ง ไปแต่จะคุยไปได้อะไร ขาเอามาอย่างเอา หืมโธ่ หืมหวานขนาด ตอนนี้ก็เข้ามาทางในสวนพี่ละทุกคน อันนี้น่าจะเป็นมันต้นเก่าเลยเนาะ มันต้นแต่ปีกายนี่แหละตามเบิ่ง อืมมีแต่หญ้าทั้งหมด นี่ทุกคนตอนนี้สาวนิ้มก็ได้มาหอดกุกตัวที่มันมีดอกมีมะนะ ดอกมันนะนึ่งกินนะแซ่บพ่อพี่น้อง นึ่งกินกับแจ่วหรือว่าป่นปลาป่นกบ ประเภทป่นนะแซ่บกินกับนึ่งดอกมันต้นนะ เดี๋ยวเอาก่อน แดดกล้าอะไร ดอกก็ดอกขะน้อยอยู่ดอกโจ้ แลนเฮาแลนอ้ออยู่แดดฮ้อน เต็ม เวลาเฮาเงยหน้าขึ้นมาแล้วแบบ หน้ามืดตาโมเลย เมาแดดนะ ฮักเอาแก่แล้วก็มือซ่อม เป็นลม ฮักมาเป็นงาเลยทุกคนเลย ฮ้อนอะไรอะหรอ สิเป็นลมแล้วสิเป็นลมแล้ว อันแก่อันเพิ่นก็เอาไปเลย เดี๋ยวเมื่อซ่อมอายุแต่เฮิรนปุ๊ จนนั้นเป็นลมคาศูนย์ แดดเป็นตะเมา เมาแดดบ่คือเมาเหล้าได้ สลบเป็ดแล้วแหละ มะมัน สิเป็นแบบนี้ มะมาแก่แล้วตัวนี้ แก่ก็เอา ดีแต่พี่พาหลานเข้ามานำ ฉันเสอะ ช่วยด้วย ฉันจะเป็นลม ลมนี่กระบีถิวกระบีพัดมา เจ้าสร้างใจดำกับข่อยแท้ ได้หลายเติบแล้วทุกคนเลย นี่ก็เอาดอกมันต้นพ่อได้ทุกคน ถ้าถ้าพี่พ่อก็คือไปต่อบิได้เลย เพราะว่าหอนแห้งทุกคนเลย ป้าตัวพิลึกแดดอะไร บรอดนี่ ยังไม่ทันได้เต็มครับพ่อปันเลย แต่ก็พอนึงแหละสำนี้นะทุกคน ปะเดี๋ยวออกไปเทงพวกละทุกคนเลยบัดนี้ ออกไปอัน ออกไปเทงบ่เพชรพวกละทุกคนจักเสียงว่าแต่โซนนั้นไหวหรือบ่นี่นะ เพราะทางออกก็ป้นอยู่ไกลเติบเลยทุกคน สนิมมาเอาทางแคมหู เซอร์ตัวนึงนะจนได้แก้ปะปะทาง ปะทางเฮาพูดแหละทุกคนเลยมีไหว เพราะอย่าอบผิวสันเนาะบ่รอด ปะเดี๋ยวออกก่อนมานี่ เมืองแดด ยอมเลยเดี๋ยวนี้ นี่ทุกคนตอนนี้ก็ออกมาฮอดเถงพี่แล้วนะ หลานกะสบายดีป้าลุงก็ล่ะ
สบายดี
สบายดีป้าลุง <laughs> สาวลาตี พักกะในหลายตึบ มือบ่ มือบ่ มีมือ อยู่น้ำเพิ่ซะ
มือละนั่นนะ
ฮะ
จะยังมือละ
อยู่ ทะเลจะมือบ่ เดี๋ยวอยู่ดินก่อน
อยู่นี่เย็น
อยู่นี่เย็น นังท่ะนังจังน้อยจังมือเนาะ เดี๋ยวไปเอามะขามมือกินส้มก่อนทุกคนยังมือเพราะว่าตอนสนิมเฮาศูนย์นั่นน่ะ เห็นมะขามเป็นแต่แซ่บอะไรทุกคนเลยเป็นแต่จะคุยประเดะปะนะ เอากกทางหน้านี่ได้ละ <laughs> มีควาย ใน เห็นมะขามแล้วเป็นแต่จะคุยแจ่วประเดะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าพักมันโค้งแล้วก็เบิ่ง นี่ มองพัก มะขามพักโค้งเอาแท้เอาวะ
เอ้ย มาได้แล้วมันนะ
ลุยเจียวประเดะ ได้ละ กระตา เดี๋ยวเอาทางต่ำนี่หน่อย เฮ้ย ลาตียังเอาดอก ได้บ่เลย ออกมาข้างนอกพี่ก็เย็น อืม มือบ่วันนี้ ลาตีก็เป็นเสียงนะทุกคนอากาศเป็น เสียงก็เป็น เดี๋ยวพากันเมื่อก่อนทุกคนเลย แดดก็อ่อนแน่ละ เพราะว่าตอนนี้ก็น่าจะ บ่ายสองบ่ายสามแล้วแหละ ตอนนี้ก็มาฮอนเฮิร์นแล้วทุกคน หลังจากที่มาฮอนเฮิร์นก็สิตำเจียวปลาแดกกินส้มก่อนนะเพราะว่า เดี๋ยวเฮ็ดแนวอยู่แนวกินก็มันยังมีคำปลาเลอนะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเฮ็ดอ่ะนะ เดี๋ยวตำส้มกินก่อนจังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่ทันได้คำปลาเลอ ตำปลาแดกกินส้มก่อน แนวอยากนี่ ผักโค้งโค้งเดี๋ยวมาตำปลาแดกกินกับมะขามก่อนทุกคน กินส้มก่อนข้าว เพราะว่าตอนนี้มันยังไม่ทันได้คำปลาเลอก็ยังก็เลยยังไม่ทันได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะ ประมาณสี่โมงห้าโมงแรงพวกเราทุกคนเอ้ยจังเฮ็ดแนวอยู่แนวกินเนาะ ปลาแดกกับปลาแดกเฮ็ดเองนะทุกคน ตุงขนาด หาเอาต้นน้อยๆ อื้อหือ น้ำลายแตก <laughs> ตอนนี้ก็ตำเจียวแล้วเรียบร้อยทุกคนเจียวปลาแดก อื้อหือ มาเด้อทุกคน นี่มะขามพังยังไง ปลาแก่ตึบแล้วนะ ตึงตึบแล้ว
อืม
อืม
เอากะ
นี่ก็ร้อนพอแห้ง นี่ค่ะ อืมเป็นอะไร
แซ่บ
ใช่ปะ
อืม
อืม
อืม กินพักเดียวมันเค็ดแก้วละ
กินส้มกินส้ม
เสียบอยู่แล้ว เฮ้เจอแล้วนี่ตกวอกแล้วมานอนหน้า
เอาอีกละ
ยังยังอยู่สามนิ้วเรียนมืดเรียนอยู่สาม
มีเยอะบอกกินข้าวนะ มีเยอะปะล่ะ หึ
บินได้เนาะวันน้อยจ้ะไม่ได้นั้นเนาะ
มันเคยมาอยู่ตุ
อืมว่าไม่ได้ขี้คู่เนาะบินได้หมด แล้วอยู่เนาะ
แซ่บแซ่บอยู่คุณพาพังก็ได้ไหม ลงมาล้มแน่ เป็นจังไดท้องบ่แล
หลังจากที่กินส้มยาทุกคน เดี๋ยวสนิมสิมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินก่อนเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็ค่ำเติบแล้วล่ะทุกคนเอ้ย เดี๋ยวมาล้างผักนึงเนาะ มืดฝนเลยทุกคนตอนนี้นะ เป็นตะตกแห้งปะนะเบิ่งมัน มันมืดนี่เสือ ล้างมาโบก จนเต็มจนจะเต็มโหดเนาะ มาไปเลยมันก็นึ่งเฮาเดียวนี่ เอาฝาหม้อปิดไว้ เดี๋ยวมันสุกจังมาปรุงทุกคนเลย ค้างปะไว้ มึงก่อนทุกคนเลยยัน สุกแล้วทุกคนเลย โอ้ เต็มจานเลย สุกแล้วทุกคนเดี๋ยวมาเสพมาคิดจี้ก่อนนะ เฮ็ดเจียวปลาแหละ นี่ทุกคนเฮ็ดแนวอยู่แนวกินแรงมื้อนี้ก็แล้วแล้วนะนี่ปิ้งปลา ต้มหน่อไม้ นึ่งผัก กะสิมีประมาณนี้แหละทุกคนเอ้ยอาหารแลงมื้อนี้นะ มาเด้อทุกคนมากินข้าวแลงน้ำเดียว ตอนนี้ก็ค่ำมืดละ ลมฝนก็มาแล้วทุกคนเอ้ย มาเด้อทุกคนเด้อ กินข้าวแลง
แก่แล้ว ไม่เห็นแก่นะ โอ้มันละ จนเละ